ไปต่อที่เรื่องของฟุตบอลนอกกันบ้างนะครับ ก็มีหลังเกมเลสเตอร์กับสเปอร์
ใช่
อ่าคู่นี้จบ
ครับผม
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งใช่เกมนี้ก็สเปอร์นำก่อนนะครับ
อืม
ก่อนที่เลสเตอร์จะตีเสมอได้จากเจมี่วาร์ดี้แล้วก็มาด้วยท่าที่สุดแบบสุดเอามันเลยอ่ะ
ครับ อ่า
บอกผมแชมป์หนึ่งสมัย คุณไม่เคยได้แชมป์เว้ย
โอ้ เออ
โอ้โห คุณวาร์ดี้คุณแบบเรียกทัวร์มากเลย
มาแล้วมาครั้งนี้ตอนแรกคิดว่าจะเป็นสำรองนะ
อ่า
เออยังทีเด็ดยังยังได้อยู่เหมือนเดิม
ใช่ ใช่ครับสเปอร์ครองบอลเยอะนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสยิงก็เยอะ แต่ไม่เพียงพอต่อการได้ สาม แต้มนะครับ เลสเตอร์ สเปอร์แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนน หลังเกมนี้ครับ สตีฟคูเปอร์ครับกุนซือเลสเตอร์ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าก่อนเกมนี้เลสเตอร์ไม่มีกองหน้าอาชีพที่ฟิตสมบูรณ์เลยนะครับ ทั้งวาร์ดี้แล้วก็ดาก้าเนี่ยบาดเจ็บกันติดตัวหมดเลย แต่วาร์ดี้ที่แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับ
ครับ
ในช่วง pre-season ก็ยังอุตส่าห์ครับ เข็นตัวเองลงเล่นแล้วก็ทำประตูจนได้นะครับ
อืม
วาร์ดี้คือตัวหลักของทีมเสมอ และเราต้องการให้เป็นแบบนั้นต่อไปไม่ว่าเขาเนี่ยจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม วาร์ดี้ตอนนี้อายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน บอกอายุเป็นแค่ตัวเลขไม่เจ ตราบใดที่ยังดูแลร่างกายตัวเองได้ดี
ครับ
และขาของเขายังวิ่งได้ทำได้ดีอยู่ ฝึกซ้อมได้ดี แข่งได้ดี ก็จะลงเล่นต่อไปเท่าที่ร่างกายของเขายังไหวครับ
อืม
ก็ไม่ต้องมีกล้ามเยอะนะ แต่สปีดต้นบอกเลยสุดยอดมาก
ใช่ใช่ใช่มันอยู่ที่ว่า คุณคุณฝึก
วาร์ดี้เลยวาร์ดี้
เออเหมือนกับว่าคุณฝึกใช้อะไรอะอะไรที่เป็นจุดเด่นของคุณนะคุณพัฒนา
ใช่
นะครับแบบนั้นละกัน
ครับ
อ่า
ก็
มีอะไรอีกไหม
หลังเกมสเปอร์หน่อย
ของอังกฤษนะอ่ะมา
อังเก้ก็บอกนะครับว่าผลแข่งขันเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราย่อมผิดหวังกับเกมนี้ที่เราไม่ดีพอกับการผู้ชนะนะครับ ทีมครองเกมได้หมดแล้วนะครับ ใช้โอกาสทำประตูเนี่ยเปลืองเกินไปนะครับ ก็ดูมีความเหนื่อยล้า ไม่มีความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้าย นี่คือสิ่งสิ่งสำคัญนะครับ ที่เราต้องแก้ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ มาดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับ หลังจบในวีคแรกนะครับไบรตันเป็นจ่าฝูงนะครับ สามแต้มผลต่างประตูได้เสียบวกสามนะครับ ตามมาด้วยอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล แมนซิตี้นะครับ สามแต้มเหมือนกัน เช่นเดียวกับแอสตันวิลล่า เบรนท์ฟอร์ด แมนยูนะครับจ่าฝูงในช่วงแรกนะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับที่เก็บ สาม แต้มได้เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องของผลต่างประตูเนี่ยอาจจะต่างกันหน่อยนึงนะครับ ที่เหลือก็มีบอร์นมัธที่ เก้า เลสเตอร์ที่ สิบ ฟอเรสต์ สิบเอ็ด สเปอร์ สิบสอง ส่วนที่แพ้เนี่ยก็มีพาเลซ เวสต์แฮม ฟูลแลม เซาท์แฮมป์ตัน เชลซี อิปสวิช
ครับ
วูฟ แล้วก็เอเวอร์ตันนะครับที่ไม่มีคะแนนนะครับ ตั้งแต่อันดับ สิบสาม ถึง ยี่สิบ ไม่มีคะแนนครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube ไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ